สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับการรีวิวน้ำหอมในวันนี้นะครับ ก็จะรีวิวน้ำหอม ตัวนี้ รีวิวไปแล้วนะครับ โอเค ก็ มารีวิวน้ำหอมของพี่วินกันดีกว่านะครับ วินเซนวินพัทอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้นะครับ Naughty WINDSCENT นะครับ Naughty ได้มาประมาณ300นิดๆนะครับ300นิดๆก็ถือว่าไม่แพงได้ตอนเซลล์มา แต่ไม่เหมือน Awake นะครับ Awake นี่โชคดีมากได้ตอน2กลางๆเอง2 24หรือ25หรือประมาณเนี้ยครับ Awake ตัวนี้20 ml นะครับ การเปิดกล่องก็เปิดจากด้านข้างเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ แต่รู้สึกว่าเปิดไปเปิดมาแล้วมันจะเริ่มปิดไม่ค่อยอยู่ครับมันจะไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ อยากให้แก้ไขเรื่องนี้ ก็หอมมากเลยครับ แค่ยังไม่ทันฉีดอะไรก็หอมแล้ว <laughs> กล่องหอมมาก อย่างที่เคยบอกครับเป็นคนที่ชอบดมกล่อง ในกล่องสินค้าใหม่มากๆมันจะมีกลิ่นความแบบความใหม่ความหอมความหรูที่มัน อธิบายไม่ถูกอะครับ <laughs> ขวดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีแบบนี้ ฝาลื่นขวดด้านๆใสๆหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวAwake <coughs> ขออภัยครับ Awake นี่จะเป็นขวดทึบๆดำๆไปเลยนะครับ อันนี้ Naughty เป็นน้ำหอมผู้หญิงครับตัวนี้ จากการดมคร่าวๆกลิ่นมันจะเป็นแนวแบบ ร่าเริงครับร่าเริงสดใสกลิ่นแบบ ซุกซนยั่วๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวจะลองฉีดกันให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็มี นักปรุงน้ำหอม Perfumer เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นนักปรุงน้ำหอมมาช่วยปรุงให้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับ กลิ่นแนวกลิ่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบว่า fruity นะครับ fruity floral แนวผู้หญิงผู้หญิงซุกซน ยั่วๆประมาณนี้นะครับ ยั่วๆหน่อย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมดมๆอ่ะผมนึกถึง ฉีดตอนแรกอ่ะ ฉีดตอนแรกอ่ะนะ เดี๋ยวเอาลองฉีดเลยแล้วกัน detail ของขวดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นขวด 20 ml ถ้าราคาเต็มมันก็ประมาณ 390 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ารออาศัยช่วงโค้ดช่วงอะไรได้ก็ ลองรอดูนะครับ จะได้ส่วนลด แต่บางทีก็เป็นช่วง pre-order ก็ต้องรอของหน่อย อาจจะ 3 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ฉีดออกมาตอนแรกกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นออก soapy หน่อยๆนะครับ สบู่ powdery นิดๆนะครับ กลิ่นให้ความ สดชื่นสดใสนะครับ กลิ่นสบายๆ คล้ายๆ Good Girl นิดๆมั้งครับ คล้ายๆ Good Girl เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ กลิ่นมันจะให้ความสบู่หรูๆหน่อยๆนะครับ กลิ่น หอมมากเลยครับ ถือว่าเป็นกลิ่นที่แบบสะอาดครับ สะอาด สดชื่นนิดๆ ติดหวานหน่อยๆนะครับ กลิ่นเหมาะกับ วัยแบบ สดชื่นซุกซนนะครับ ประมาณเนี้ย ครับ แล้วก็ สามารถใส่ไป เรียนไปทำงาน ไปเที่ยว หรือว่าไป ออกเดทกับหนุ่มๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆเลยนะครับ กลิ่น ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ กลิ่นดูผู้ดีครับ ดู คุณหนูดูผู้ดีดูหวานๆนะครับ หวานๆ หวานซ่อนเปรี้ยวประมาณนั้นนะครับ มันจะมีความเปรี้ยวๆนิดๆ แต่ไม่ได้เปรี้ยวหนักมากอะไรนะครับ ก็สำหรับตัว WINDSCENT เขาเรียกอะไรอะ กลิ่น Naughty ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นรุ่นที่ออกมาพร้อมๆกับตัว Hunt นะครับ ที่ออกมากับพร้อมๆกับ Hunt หลัง Awake นะครับ ก็ยังคงใช้ นักปรุงน้ำหอม ของฝรั่งเศสอยู่นะครับ ที่พี่วินเขาบอกนะครับ
อ่า
คนนี้เขาชื่อว่าวัสเซล เจนคอสนะครับ เป็นชาว เนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นชาวเนเธอร์แลนด์ ส่วน แนวกลิ่นก็จะเป็นแนวแบบว่า กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบ citrus สดชื่น ผสม floral หน่อยๆ fruity อะไรนี้ครับ กลิ่นส้ม กลิ่น เหมือนส้มแมนดาริน แล้วก็มีกลิ่น ปลายๆเป็นกลิ่นแบบ สดชื่นของ ไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นมัสหรือว่ากลิ่น ลาเวนเดอร์ประมาณนี้ครับ ต้องดมแบบย้ำๆเลยอ่ะ ได้กลิ่นแบบ ลาเวนเดอร์ กลิ่น มัส เหมือนในโน้ตเขาจะบอกว่ามีพวก amber หรืออะไรสักอย่างด้วยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยไม่ได้รีวิวเน้นการดูโน้ตดูอะไรแบบขนาดนี้นะ มี ลาเวนเดอร์จริงๆด้วยครับ มีลาเวนเดอร์ มี jasmine ครับ แล้วก็มี orange blossom นะฮะ มีวานิลาด้วยครับ cedarwood อันนี้เป็นโน้ตตอน background เป็นฐานของมันนะฮะ ส่วน top note หรือว่า base note ก็จะเป็นแมนดารินนะครับ blackcurrant ประมาณนี้ครับ อันนี้คือโน้ตอะไรไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะครับ petitgrain อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เคยได้ยินชื่อ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แนวกลิ่นมันก็สดใสสดชื่นนะครับ สนุกสนาน สำหรับ สาวๆที่มีความสดใสร่าเริงสนุกสนานนะครับ ไปเที่ยวไป ออกเดท หรือว่าไป เที่ยวกลางคืนร้านนั่งชิลอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ฉีดไปเลยครับ 5 6 7 สเปรย์อะไรเต็มที่ น้ำหอมค่อนข้างติดทนแล้วก็ กระจายตัวดีมากเลยครับ เนี่ยตอนนี้พอดมไปสักพักอ่ะ จากมันจะคล้ายๆแบบ Good Girl ใช่ไหม ของ Carolina Herrera ตอนนี้มันจะออก แนวให้นึกถึงนะฮะ นึกถึงตัว Prada Paradox นะครับ แต่จำไม่ได้แล้วว่าเป็น Paradox ตัว ธรรมดาหรือว่าตัว Intense กลิ่นมันก็จะไปในเวนั้นเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าน้ำหอมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับของพี่วินเลยนะครับสำหรับคอลเลกชัน WINDSCENT นะครับ Awake ก็ชอบ Naughty ก็ชอบนะครับ เหมาะกับผู้หญิงนะครับ Naughty ส่วน Awake นี่ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แต่ อาจจะเอนไปทางผู้ชายนิดๆนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะมาก 50-50 อาจจะ 60 ไปทางผู้ชายหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผู้หญิงเท่ๆ คูลๆก็ เหมาะครับกลิ่น Awake ใช้ได้จะดูลึกลับ ดูคูลดูเท่มากเลยครับ แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งคือกลิ่นฮันนะครับ กลิ่นฮันก็ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังเหมือนกันนะฮะ กลิ่นฮัน ตัวนี้กลิ่นฮัน นี่ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอามารีวิวให้ดูให้ฟังกันนะครับสำหรับกลิ่นฮัน ส่วน2ตัวนี้นะครับเป็น ตัวที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ Awake นะครับตัวเนี้ย แล้วตัวนี้เป็น Awake ที่ซื้อมาใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่ง จะซื้อไปให้แฟนนะครับ ไปให้คนรัก ซึ่งเขาเคยบอกว่าอยากได้นะครับ ส่วนของเราก็ ลดไปประมาณหนึ่งแล้ว <laughs> แต่ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ ไม่ได้น้อยมาก ยังฉีดได้อีกนานอยู่ น่าจะลดไปเกิน 10 มิลแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวหมดแล้วคงซื้ออีกครับ เพราะชอบมากเลยกลิ่น Awake เนี่ย หอมมากๆ สำหรับรีวิวนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับกลิ่น Naughty นะครับ สาวสดใสร่าเริงนะครับ สดชื่น ฉีดได้ตั้งแต่แบบ เด็ก มัธยมปลายมหาลัยยันทำงานเลยครับ 30 ก็ใช้ยังใช้ได้ 30-40 ก็เป็นลุคที่สนุกสดใสนะครับ ไม่ได้แบ่งเพศแบ่ง วัยอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะฮะ สำหรับการรีวิวน้ำหอม Naughty ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ คราวหน้าก็น่าจะเป็นน้ำหอมตัวใดก็ลองมาติดตามกันดูนะครับ สำหรับรีวิวนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ